สวัสดีค่ะ KrunamfonOT นักกิจกรรมบำบัดเด็กค่ะ วันนี้จะมาบอกแบบไหนที่เรียกว่าลูกอยู่ในภาวะพูดช้า แล้วต้องรีบเฝ้าระวัง หรือต้องควรไปพบแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญ เพื่อรีบปรึกษาหารือและหาวิธีกระตุ้นแก้ไขได้ทันเวลานะคะ เด็กอายุ 1.6 ปี ยังไม่พูดสักคำ ยังไม่มีคำที่มีความหมายใดๆเลย อันนี้แหละถือว่าช้าแล้ว 2. อายุ 2 ปีแล้ว คำศัพท์ยังไม่ถึง 50 คำ หรือยังพูดไม่เป็นสองคำติดกัน เช่น เอานม กินข้าว ไปเที่ยว 3 ปีแล้วยังไม่พูดเป็นประโยค ประโยคหมายถึงมีประธาน มีกริยา มีกรรม เช่น หนูอยากไปเที่ยว หนูขอน้ำ หรือยังไม่สามารถเล่าเรื่องราวได้ ถ้าหากลูกคุณถึงอายุเท่านี้แล้วยังเป็นปัญหาแบบนี้อยู่ รีบพบแพทย์หรือปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านพัฒนาการเด็กทันทีนะคะ